สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เปิดศึกกับคนข้างบ้านกัน เย่ๆไปดูกันเลย เอ๊ะ ฉันได้ข่าวว่ามีคนข้างบ้านย้ายมาใหม่นี่นา ไปดูหน่อยดีกว่า ไปไปไปไหนดูสิ เอ๊ะ มีเด็กด้วยนี่นา ลองเข้าไปถามหน่อยดีกว่า ไม่เข้าบ้านหรอก นี่นาย นายคือคนข้างบ้านที่ย้ายมาใหม่เหรอ ใช่ ทำไมเหรอ เปล่าอะแค่มาถามเฉยๆอะเราไปก่อนนะ ไปดีกว่า โอ้ยลื่น โอ้ย เจ็บจังแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า อุ้ยขอโทษทีนะ โอ้ย ฉันเจ็บนะ ฉันก็เจ็บเหมือนกันนะ เวลาฉันล้มอ่ะ ใครมั่งอ่ะที่ล้มแล้วไม่เจ็บน่ะ เฮ้ยได้ งั้นเรามาแข่งอะไรกันไหมล่ะ แข่งอะไรอ่ะ ใครชนะจะได้ของรางวัลในเกมนี้ ไปกันไหม ไปสิ แล้วบ้านเธออยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมที่มีพี่ผู้หญิงสีชมพูหัวสีชมพูยืนอยู่อันนั้นน่ะ พี่คนใช้เราเอง อ๋อ ดีจังเลยเนาะ มีคนใช้ด้วย เฮ้ย มาเถอะน่ะ มาดูกันว่าใครจะตีแรงกว่ากัน อ่ะ เริ่มได้ค่ะ ฉันต้องตีให้แรงที่สุด โอ้ย โอ้ยเธอตีจนฉันกลัวหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ส่วนหนูเริ่มเลยค่ะ ต้องตีให้แรงกว่าเขาเอ้ย อ่ะ เห็นไหมฉันตีแรงกว่า อ่ะ ในรอบนี้แบมมี่แพ้นะคะ เฮ้ย นี่นายนี่ทำให้ฉันโมโหอีกแล้วนะ เกมต่อไปจะเป็นเกมทำอาหาร เดี๋ยวเชิญให้ทุกคนเนี่ยทำบัวลอยเลยนะคะ หนูถนัดเรื่องนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ อุ้ยตายแล้วเราไม่ถนัดเรื่องนี้ซะด้วยสิ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องชนะยายนี่ให้ได้ อ่ะ เริ่มทำได้ค่ะ นุ่มจัง โอ้ยของเรายังแข็งอยู่เลยอะทำยังไงให้มันนุ่มวะเนี่ย โอ้ยตีตั้งนานแล้วนะ ทำหลายๆสีเลยดีกว่า เฮ้ยสีฟ้าสวย สีแดงก็น่ากิน โอ้ยส่วนฉันนี่ยังไม่ได้สักสีเลยเนี่ย สีอันนี้ยังแข็งอยู่เลย เอ้ยตียังไงก็ไม่ได้อะ ยายนี่นี่ตีไม่เป็นซะละเฮ้ย ก็ไม่ได้ตีอย่างนั้นกันสักหน่อย ต้องคนคนคนไม่ใช่ตีแบบนั้น ตีอย่างนั้นยังไงก็แข็งอะยังไงรอบนี้ฉันก็ต้องชนะแน่ๆเลย ฮ่าฮ่า เร็วๆนะคะเด็กๆเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะ ค่ะ ต่อไปก็เทน้ำกะทิเลย นี่ค่ะเสร็จแล้ว เอ้า อ่ะหมดเวลาแล้วนะคะโอ้น่ากินจังเลยนะคะเนี่ย หนูยังตีไม่เสร็จอีกเหรอยังเลยครับผมไม่เก่งเรื่องนี้อ่ะไปงั้นไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าในรอบนี้ แบมมี่ชนะนะจ๊ะ เย้ ในรอบนี้เป็นการเตะลูกบอลยักษ์ให้มาหาพี่ให้ได้หรือเลยพี่ก็ได้แต่ถ้ายังไม่ถึงต้องเตะอีกนะคะ กติกาห้ามโกงนะ รู้แล้วครับพี่ อ่ะเริ่มได้ค่ะเอ้ย ได้ถึงตรงนี้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยผักยากชะมัดเลย โอ้ยยายนี่นี่ไม่ได้เรื่องเลย นี่ไงง่ายๆแค่นี้เอง อ่ะรอบนี้ โฟโต้ชนะนะคะ เห็นไหมล่ะมาดูกันสิ และในรอบนี้นะคะจะให้ทุกคนตามหาสิ่งของตามที่พี่พูดนะคะ กาแฟ น้ำเขียวกระป๋องโค้ก ข้าวกล่องแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชข้าวปั้น ใครหาได้เจอก่อนและครบก่อนคนนั้นจะชนะนะคะ ถ้าไม่ครบไม่เป็นไรเพราะว่ามีอย่างละหนึ่ง เอาแค่ใครได้เยอะกว่ากันแล้วคนนั้นจะชนะนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงยังมีอีกหลายเกมนะ โอเคครับพี่ โอเคค่ะ เริ่มหาได้ค่ะ ย้ำเลยนะว่าอยู่แค่ในนอกบ้านในบ้านไม่มีเลยโอเคค่ะโอเคครับเริ่มหาได้ค่ะ โอ้เจอน้ำเขียวกระป๋องแล้ว อ่ะอย่าลืมเด็กๆอย่าเพิ่งหยิบ อ่ะอะไรเหรอคะอ่ะเอาถุงไปคนละใบไปเก็บมา อ่ะตะกร้าสิไม่ใช่ถุงอ่ะเริ่มเก็บกันได้ค่ะ ฉันเจอก่อนนะน้ำเขียวน่ะเธอห้ามแย่งฉัน โหอ่ะ หาต่อดีกว่า แถวนี้ไม่มีแฮะ ไหนดูสิ นี่ไงเจอแซนด์วิชแล้ว เฮ้ยเจอแซนด์วิชแล้วเหรอ เฮ้ยอย่านะ นี่พี่ฟาต้ากองอ่ะ ก็ได้ก็ได้เราขอโทษเอาคืนไป โอ้แค่อยากเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ไปหาต่อดีกว่า นั่นไงเจอแฮมเบอร์เกอร์แล้ว เฮ้ยตอนนี้ อย่าให้ฉันได้มีโอกาสชนะแกชุละ ฉันจะแก้แค้นให้เข็ดเลย หาต่อดีกว่า เฮ้ยนี่ไงเจอข้าวปั้นแล้ว เฮ้ยตานั่นเจอไปหลายอย่างแล้วนี่นาเฮ้ยเราต้องรีบหาแถวนี้น่าจะเยอะแฮะนี่ไงเจอข้าวกล่องแล้ว ข้างหลังเมื่อกี้เหมือนจะเห็นกาแฟนะนี่ไงกาแฟ หมดแล้วค่ะพี่ มาเลยค่ะ มานับของที่ได้กัน ผมได้น้ำเขียวกระป๋อง ข้าวปั้น แฮมเบอร์เกอร์ ส่วนของหนู หนูได้ข้าวกล่องกาแฟ แล้วก็แซนด์วิชค่ะ ได้เท่ากันนะคะ เอาไปคนละ1คะแนนค่ะตอนนี้โฟโต้ก็ยังนำอยู่นะคะ เฮ้ยเกมต่อไปจะเป็นอะไรนะอยากจะรู้จริงๆ เกมต่อไปเนี่ยไม่ยากเลยนะคะขี่จักรยานค่ะใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะเดี๋ยวพี่จะบอกจุดเริ่มต้นนะคะ นะคะเริ่มตั้งแต่ตัวทีให้ไปถึงพี่ใครถึงก่อนคนนั้นชนะนะคะ ครับได้เลยครับค่ะ เริ่มเลยเด็กๆเฮ้ยฉันต้องชนะให้ได้ เธอคิดผิดแล้วว่าเธอจะชนะน่ะ ฉันต่างหากที่ต้องชนะ นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วครับ โอ้ยมันไม่แฟร์เลยอะ หมดเกมแล้วนะคะผู้ชนะก็คือโฟโต้ค่ะ นี่ผู้ชนะเอาช็อกโกแลตไปเลยค่ะ ขอโทษนะครับพี่ผมไม่ชอบกินช็อกโกแลตนะครับ งั้นเธอไปละกันเราไม่ชอบ ถ้าให้เราจริงๆเหรอใช่งั้นเป็นเพื่อนกันไหมล่ะเราให้ โอเคสัญญานะสัญญา ขอบใจสำหรับช็อกโกแลตนะจ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปช่วยพ่อขุดดินก่อนที่บ้านนะโอเคโอเค <laughs> น่ารักกันจังเลยจ้าเด็กๆสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว